กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กับการค้นหาโรงเรียนที่ เก้า นะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ และรอบนี้คือรอบเปิดวงค่ะ มาถึงโรงเรียนที่สองแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คือโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงค่ะ จะมาในสองบทเพลงนะคะก็คือ
เพลงกล่อมและเพลงน้ำตาโนราครับ
ครูสลาคะสำหรับสองบทเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะครู
โดยเรื่องราวนี่น่าสนใจมากว่า ทางอุบลรัฐพัทลุงนี่จะเชื่อมโยงในรูปแบบการโชว์อย่างไร เพราะว่ากล่อมหมายถึงการสื่อสารระหว่างแม่กับลูก ฟูมฟักให้ลูกเติบโตแล้วน้ำตาโนรามาได้อย่างไร เป็นเรื่องราวความผูกพันระหว่าง คนรักกับคนรัก
ค่ะ
นี่คือความน่าสนใจครับ แต่เชื่อว่าผู้นำทัพน่าจะเป็นนักร้องหญิงทั้งสองเพลงครับ
อืมเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่ครูคาดการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศศิมนช่วยจันทร์ หนูเป็นตัวแทนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณท่านนายกวิสุทธธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพิรัญญาอินทิติ และขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านที่ฝึกซ้อมค่ะ วันนี้เรานำสองบทเพลงมาก็คือบทเพลงแรกบทเพลงกล่อมของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ บทเพลงที่สองก็คือบทเพลงน้ำตาโนราของคุณดวงจันทร์สุวรรณีค่ะ ทั้งสองบทเพลงนี้นะคะ ด้วยความที่เราเป็นโรงเรียนใต้โรงเรียนเดียวนะคะ เราก็จะนำความเป็นมโนรา วัฒนธรรม ความเชื่อของคนใต้นะคะ มาใส่เป็นโชว์เดียวกันในวันนี้ค่ะ การที่พวกหนูเป็นโรงเรียนน้องใหม่ทำให้พวกหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนเดียวของภาคใต้ค่ะ และเราจะนำความภาคภูมิใจมาให้คนใต้ของเราค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพญาภิรมย์สมบัติโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงขอให้ผู้ชมทั่วประเทศช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนะคะ และฝากถึงพี่น้องชาวใต้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ในสองบทเพลง เพลงกล่อมและเพลงน้ำตาโนรา ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไหนมึงเข้ามาแขกๆกูนี่มา มึงแรงไรกับกู ว่าโลกมึงเกิดมามึงต้องให้มันรำโนรา
ค่ะค่ะโลกรับปากโลกไม่ลืม
มึงจำไว้นะ ถ้ามึงกับโลกผิดสัญญากูจะทำให้มันผิดหวังแล้วให้มันรับมารำโนราตั้งน้ำตามึงคอยแล
ค่ะค่ะโลกจะไม่ผิดสัญญา โลกเฮ้อ แม่จะเลี้ยงโลกให้ดี แล้วแม่จะซ่อนโลกลำโนรา เหมือนกับที่สัญญาไว้กับพ่อแม่ตายายยายมาอย่าดื้อนะโลกนะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้า มาปกป้อง ค เหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ ว่าอ้อว่าอ้อ ว่าอ้อว่าอ้อ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่โยดูแล ควันแม่นอนเถิดแม่นอน โลก แม่ฉันเลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอ ให้บุญช่วยรักษา วอนพ่อคุณศรัทธา ให้ลงมา ช่วยปกป้อง คุณเหตุภัยเพศทั้งพ้อง ครูหมอคุ้มครอง ปกป้องดวงใจ
แม่เพนไม่อยากรำโนราแล้วแม่อย่าบังคับเพนได้ไหมเป็นเติบแล้ว
ไม่ได้หรอกแม่สัญญาไว้แล้ว
สัญญาอะไรของแม่เพนไม่รู้เรื่อง
พี่บ่าวเพนไม่อยากรำโนราแล้วเพนอยากไปกับพี่บ่าว
ไม่ได้เป็นต้องฟังแม่พี่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพก่อนแต่พี่บ่าวสัญญาว่าจะส่งจดหมายมาให้เป็นตลอด
พี่บ่าวสัญญากับเพนแล้วนะ
เป็นรอพี่นะ พี่ไปก่อนนะเป็น ดูแลตัวเองกัน
จดหมายสีฟ้า จะหน้าถึงโน ราเพน ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอ เปิดอ่านน้ำตาก็พานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอลา จดหมายหลุดมือจบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผา แค่เพียงจดหมายบอกลา ส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบนวันนี้เป็นกินนารี โดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ โน รา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบนวันนี้ เป็นกินนารี โดนเผา ถู พระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลง ต่างคนก็ต้องกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ โนรา
ตาหลวงค่ะ โนราลูกก็รำให้แล้ว สัญญาลูกก็ทำตามแล้ว แต่ทำไม ลูกถึงมีแต่ความผิดหวัง แต่ทำไม ตาหลวง ลูกขอโท
เพน
ษ
เพนยา
โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงค่ะ โห
มามามา
เชิญค่ะ
โอ้โหแพนเค้กเอามาเลยลูก
สวยงามงดงามมากๆค่ะอาต้องให้คณะกรรมการช่วยแนะนำดีกว่าครูเทียมค่ะ ครูร้องไห้ด้วยเหรอคะ
มันเป็นความผูกพันเหมือนเหมือนเหมือนอโนจะรู้นะว่าช่วงหนึ่งผมก็ไปอยู่ปักใต้
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปสร้างงานที่ปักใต้เหมือนกัน แล้วตัวเองก็ต้องทำเพลง อย่าลืมมโนรา ซึ่งการที่เราจะทำเพลงนี้ได้ เราก็ต้องเรียนรำมโนรา
ค่ะ
ครูเองก็ต้องก็มีครูหมอเหมือนกันนะฮะก็ได้ได้ข้อฉะนั้นความรู้สึกบางอย่างที่น้องขายออกมาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนปักใต้มันเป็นความเชื่ออยู่ในสายเลือด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการที่น้องเล่าแล้วร้อย มันเลยสะเทือนใจนิดหนึ่งว่าจะรู้จักเพื่อนที่เป็นสายเลือดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็เกิดวิบากกรรมเหมือนกันจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วสู่รุ่นลูก การแสดงทุกการแสดงมันเชื่อมต่อกับเรื่องจริงอันนี้ต้องขอบคุณที่น้ำตาไหลไม่ใช่ว่าตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เรารู้เรื่องเยอะ
ค่ะ
แต่เห็นการแสดงของน้องๆแล้วเชื่อ นะฮะแล้วเชื่อก็เลยมีมีเรื่องราวที่สะเทือนใจและการกระชากของโชว์ทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ได้เห็นประทับใจ เห็นความรู้สึกครูไม่รู้จะพูดคำไหนตบมือให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เห็นไหม
ฟังแล้วยังขนลุกเลยค่ะ
ครับ จริงๆนะศิลปะมันคือรากเหง้าของความเป็นไทยจริงๆทุกภาคจะมีศาสตร์และมีศิลป์
ค่ะ
ประจำภาคอยู่แล้ว
ค่ะครูหนึ่งค่ะ ถามครูหนึ่งในเรื่องของดนตรีค่ะวงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดนตรีภาคใต้ เชื่อเลยว่ามันมีความเข้มข้นเนาะ ภาคใต้เป็นภาคเดียวเลยที่เวลาเราทำดนตรีแล้ว ไม่สามารถใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์
มาช่วยได้เลย
ในการทำได้เลย เวลาเวลาเราทำเพลงนะครับลูกทุ่งหรือว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่ เอาแค่แค่เสียงปี่ลูกเพราะมันต้องมาจากลมคนเป่าและต้องมาจากสำเนียงนั้นนะ แล้วเวลาทำเพลงภาคใต้ทีไรต้องหาคนปี่จริงๆมาเล่น มันเลยทำให้รู้สึกว่าครูอินอินกับเพลงที่พวกหนูเล่น และ มันอึ้งมากกว่านั้น หนูเป็นเด็กอายุแค่นี้เองลูก แต่หนูเล่นกันได้ขนาดนี้ครูฟังแล้วครูอึ้งจริง ไม่รู้จะติตรงไหนจริงมันดีมากจริงลูกชื่นชมครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เอาแล้ว
คณะกรรมการพูดทั้งสองท่านนี่ขนลุกทั้งสองท่านเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนแม่ทัพของเราค่ะครูสลาขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนพูดถึงแม่ทัพนะครับอยากพูดถึงความประทับใจของลูกทั้งสองโรงเรียนเลยนะเพราะเราไม่อยากเชื่อว่า ทั้งโยธินบูรณะและก็อุบลรัตน์จากพัทลุงนี่ จะมีฝีมือมากขนาดนี้นะ <laughs> คือมันยกระดับขึ้นมาเกินที่ ที่คาดการเอาไว้ลูกทีนี้มาสู่อุบลรัตน์พัทลุงนี่ ครูก็มองว่าเอ๊ะจะเอาเอาไม้ไหนมาสู้ แต่พอได้เห็นแล้วนี่ลูกอยากจะถามเลย เพราะว่าสคริปต์หรือว่าบทในการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เขียนคนเดียวหรือว่าหรือว่าร่วมกันคิดก็ไม่รู้นะแต่ครูอยากจะบอกว่าถ้าแปลงร่างสคริปต์นี้ไปเป็นเรื่องสั้นเนี่ยส่งประกวดมีลุ้นรางวัลซีไรต์เลยนะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
คือมันทำให้เราเชื่อขนาดนั้นเลยนะครับอันนี้ครูครูมองในฐานะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นกรรมการกันแล้วกันสมมติว่าครูเป็นผู้ชมคนหนึ่งมานั่งชมวันนี้เราอึ้งเลยอึ้งวิธีคิด
ค่ะ
อึ้งการเทรนอึ้งการเลือก รวมมาถึงการร้อง ถ้าทุกอย่างดีหมดแล้วเนี่ยคนร้องคือใคร ครูชอบหน่วยก้านของน้องนิว สง่า ภาพรูปลักษณ์กับพลังเสียงนี่คือมาด้วยกัน เนื้อเสียงเป็นเสียงลูกทุ่งแท้มีแหบเสน่ห์และ power หรือว่าพลังนี่ดีมาก การเก็บรายละเอียดทั้งสองเพลงดี และที่ชอบคือมีความมั่นใจ ไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้หรือมสาม เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่เราประทับใจมากๆ เรียกว่าได้ได้น้ำตาและได้รอยยิ้มจากคุณผู้ชมและคณะกรรมการไปด้วยนะคะ
ครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะได้รู้แล้วว่าโรงเรียนไหนนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป มาลุ้นกันในชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง สักครู่เดียวค่ะ